สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดูจักรยานไฟฟ้า EV ครับผม เป็นยี่ห้อ SKG ครับผม ของจีนแท้ 100% รถคันนี้มีปัญหาชาร์จไฟไม่เข้าครับผม ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ เวลาชาร์จไฟตัวนี้จะเป็นสีเขียวตลอดนะครับผม เวลาชาร์จไฟจะไม่เป็นสีแดงครับ ถ้าเป็นสีเขียวจะแสดงว่าไฟไม่เข้าครับ พอดีลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับผม แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ประมาณ 4 ก้อน ซึ่งผมได้เช็คดูแล้วว่าไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับผม มันจะเกี่ยวกับแผงวงจรด้านในครับผม ก็มีเทคนิคง่ายๆครับพวกนี้ การทำให้แบตเตอรี่ชาร์จเข้า เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็ประมาณ 4,000 กว่า มันก็แพงครับผม ผมก็เลยเช็คให้ลูกค้าว่า เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับว่ามันเป็นกับอะไรนะครับผม นี่จะเป็นแป้นชาร์จนะครับ สายชาร์จ ให้เรามาเช็คตรงนี้นะครับผม เช็คดูว่าสาย 2 เส้นนะครับ มันหลวมไหมครับผม ถ้าหลวมก็ชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม ส่วนมากของพวกสายไฟพวกนี้ไม่ค่อยดีนะครับผม แล้วก็มาดูที่ปลั๊กตัวนี้ครับผม ปลั๊กตัวนี้จะส่งสัญญาณไปที่มอเตอร์นะครับผม เพราะว่าสายไฟเส้นนี้ก็จะโยงมาหาไอ้ปลั๊กตัวนี้ครับ เข้ากล่อง control ครับผม ตัวนี้จะเป็นกล่อง control ส่วนมากจะเป็นกับปลั๊กตัวนี้หลวมครับผม ให้เราใช้ไขควงปลายเล็กๆนะครับ เขี่ยให้พวกแท่ง 3 จุดครับ ครับให้มันสัมผัสกันครับ เพราะว่าขี่ไปนานๆพวกนี้จะเกิดความร้อนนะครับผม แล้วก็ปลั๊ก <coughs> จะเป็นเกลือด้านในนะครับผม ให้เราใช้ไขควงเล็กๆขูดหน้าแปลนแล้วก็เสียบเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสำคัญของเขาครับ ผมก็ได้เช็คดูแล้วครับว่า มันชาร์จไม่เข้าเกิดจากอะไรครับผม แล้วก็บิดไม่ไป เกิดจากไอ้ปลั๊กตัวนี้ครับหลวมครับผม ผมก็เลยทำการทำความสะอาดหน้าแปลนข้างในแล้วก็เสียบเข้าใหม่ครับ เวลาเสียบไฟจะมีประกายไฟเล็กน้อยนะครับผม ก็ ระวังด้วยครับ แต่มันไม่ช็อตหรอกครับ เดี๋ยวมาบิดคันเร่งดูครับ พอดีผมหาสาเหตุเจอพอดีครับ ลูกค้าเลยบอกว่าโอ้ ขอบคุณมากครับที่ไม่ได้เสียตังค์ 4,000 กว่าครับผม ค่าซ่อมชุดนี้ผมก็คิดไม่แพงครับประมาณ 100-200 ครับผม ประหยัดเงินไปด้วย ลูกค้าก็ขอบใจที่ซ่อมราคาถูก คราวหน้าเขาอาจจะมาใช้บริการใหม่นะครับผม ก็พวกนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับ วัสดุมาจากประเทศจีนทั้งนั้น แล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งครับผม ก้ามเบรกครับ ตัวนี้ก็แพงครับผม ผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนให้ลูกค้า ชุดนี้ประมาณ700 กว่าบาทครับผม เพราะว่าผ้าเบรกพวกนี้ไม่มีขายครับจะ มีทั้งชุดแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผ้าเบรกไม่มีขาย ตัวนี้500 กว่าบาทครับผม ก็ ถือว่าแพงมากครับผม ไม่สมราคา เทียบเท่ากับผ้าเบรกรถยนต์เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ